อันเนี้ยเขานิยมกินแบบนี้ มะนาว ขาดมะนาวไม่ได้นะคะ คนเม็กซิกันก็เขาจะใส่มะนาว บีบมะนาวลงไป แล้วก็ มีพริกเกลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกเกลือ คือมันเป็นมะม่วงสุกที่บ้านเรากินสุกแล้วอะทุกคนเขาก็กินใส่มะนาว ใส่พริกเกลือ แล้วก็ใส่ซอส อันนี้เป็น ซอสของเขานะคะ นี่นะคะ เขานิยมกินแบบนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ Lin เองนะคะ ทุกคน วันนี้มาทักทายทุกคนอีกแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Lin ไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคน Lin ก็เอามะม่วงจากเม็กซิโกมาฝากทุกคนนะคะ ทำไมต้องเป็นมะม่วงนะทุกคนก็คืออย่างนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลของมะม่วงนะคะ อย่างที่ไทยตอนนี้ก็คือมันก็เป็นหน้าของมันนะคะ ฤดูของมันก็คือมะม่วงนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็เหมือนกันนะ พอแบบประมาณเมษานะคะ มะม่วงก็จะวางขายเต็มตลาดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูของมัน ทีนี้ Lin ก็เลย อ่า ซื้อมานะคะ แล้วก็เอามาฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา อ่า กินให้ทุกคนดูแบบที่เม็กซิกันกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าถึงมะม่วงนะคะ คือที่เมืองที่ Lin อยู่อ่ะทุกคนก็ชื่อเมืองชิวาวานะคะ หลายคนอาจจะอาจจะยังไม่รู้หรือว่าเพิ่งเข้ามาติดตาม Lin อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เมืองที่ Lin อยู่คือเมืองชิวาวาทางตอนเหนือของเม็กซิโกนะคะ มะม่วงที่เห็นวางขายตามตลาดนะ ทุกคนจะมีแค่สองชนิดนะคะ ที่นี่นะคะ ก็จะมีแค่สองชนิดที่วางขายเองนะทุกคน บ้านเราไม่รู้กี่สิบชนิดนะคะ บ้านเรา คือเยอะมากนะคะ มะม่วงมีหลายพันหลายขนาดหลายอะไรมาก แต่ว่าที่นี่มีแค่สอง คือ Lin ไม่รู้ว่าทางตอนใต้นะคะ จะมีกี่ชนิดนะ เพราะว่าคือ Lin ตอนใต้ Lin ก็ยังไม่เคยไป Lin ก็อยู่คือแค่ทางเหนือของเม็กซิโกไง ที่เห็นก็มีสองชนิดคือชนิดนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือ อ่า คล้ายๆมะม่วงแก้มแดงบ้านเรา Lin ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้จักหรือเปล่านะ มันจะเป็นลูกกลมๆนะคะ อันนี้คือ Lin ซื้อมาสองลูกเนี่ย มันก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะทุกคน แล้วก็สีมันก็จะสีแดงๆตรงส่วนเนี้ยนะคะ ที่บ้าน Lin ก็จะเรียกมะม่วงแก้มแดงนะทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกชนิดนึงอีกแบบนึงก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆอกล่องหรือว่าคล้ายๆน้ำดอกไม้บ้านเรานะคะ รสชาติจะหวานๆหอมๆคล้ายกันเลยนะคะ คล้ายกันแต่ก็ก็ไม่ได้แบบว่า อ่าเหมือนไปเลยนะทุกคนก็ประมาณนั้นนะคะ Lin เปรียบเทียบให้ดูนะคะ แล้วทีนี้นะทุกคน ลินจะมาบอกว่าที่เม็กซิโกอ่ะเชื่อไหมว่า ลินไม่เคยเห็นมะม่วงเขาวางขายมะม่วงสีเขียวเลยนะ มะม่วงแบบบ้านเราที่แบบว่าเป็นแบบดิบอ่ะ แบบมะม่วงสีเขียวแบบดิบที่เรากินแบบดิบกันนะคะ ไม่มีทุกคน ที่นี่ลินไม่เคยเห็นเลย มันจะมีแบบเขียวเนี่ยคือทุกคนเขียวคือแค่นี้ทุกคนมีอาจจะมีเขียวแบบว่า อ่า ทั้งลูกเขียวนะทุกคนแต่ข้างในเนื้อมันอะคือมันเหลืองอะจะหามไหมมันก็ไม่ใช่อ่ะ มันเหลืองข้างในมันเหลืองแล้ว มะม่วงชนิดนี้นะ ชนิดนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ที่นี่เขาเรียกอะไรเฮเดนเฮเดนอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ชนิดนี้นะคะ ทุกคน มันจะมีแบบเขียวอย่างที่ลินบอก แต่ว่าเนื้อมันอะข้างในอะคือมันเหลืองแล้วมันก็ มันหะมันมันเกินหามแล้วอะทุกคนมันมันเหลืองแล้วเนื้อข้างในมันก็เละนะคะ อันนี้มีเขียวปนนิดหน่อยแล้วก็เหลืองนะทุกคนแต่ข้างในเนื้อมันอะแบบว่ามันสุกแล้วนะคะ แบบนี้นะทุกคนกินสุกไม่ได้นะคะลินจะบอกว่าถ้ามันสุกกว่านี้นะ เนื้อข้างในมันจะเละมากแล้วแบบเหมือนมะม่วงเน่าเลยนะคะ ทั้งๆที่มันไม่ได้เน่านะทุกคน มันไม่ได้แบบว่า แต่มันเละอะเนื้อมันเละแบบนี้กินสุกไม่ได้นะคะ กินได้ก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็เหลืองกว่านี้นิดหน่อยนะคะ ถ้าเหลืองตุกมากกว่านี้คือกินไม่ได้แล้วอะเนื้อมันเน่านะคะ แบบนี้นะ เนื้อแบบว่า เนื้อเละเน่าแล้วกลิ่นมันก็เหม็นด้วยนะ แบบนี้นะ อันส่วนส่วนพันธุ์นี้นะคะ ทุกคนหลินจำชื่อมันไม่ได้ชื่ออะไรไม่รู้ ก็จะคล้ายๆอกล่องบ้านเรา คล้ายๆอกล่องผสมน้ำดอกไม้หอมหวานมากเลยนะคะ ถ้ามีข้าวเหนียวมะม่วง พันธุ์นี้นะกินกับข้าวเหนียวมะม่วงนี่กินกับข้าวเหนียวนี่คือสุดยอดเลยนะคะ หอมหวานมากอันนี้ แต่อย่างที่ลินบอกว่าทุกคน ไม่เคยเห็นมะม่วงดิบมะม่วงดิบที่นี่เขาไม่กินกันนะคะเขาก็กินประมาณประมาณนี้นะคะ มีเขียวกว่านี้อย่างที่บอกว่า มีเขียวกว่านี้แต่ว่าก็ข้างในมันเหลืองอะทุกคน ลินอยากกินยำมะม่วงมากคือมาอยู่เม็กซิโก เชื่อไหมว่า ยำมะม่วงนี่แบบ ลินจำได้แค่ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วลินเคยกินยำแต่ว่าทุกคนเป็นยำมะม่วงที่แบบมะม่วงเหลืองอะเออ มันไม่มีมะม่วงดิบให้ยำนะคะ แล้วลินก็ไม่รู้ว่ามะม่วงดิบนี่คือเขาไม่เก็บหรือเปล่าหรือว่ายังไง อันนี้ลินก็ไม่รู้นะมะม่วงน่าจะ อันนี้น่าจะมาจากทางตอนใต้นะ เพราะว่าทางตอนเหนือของลินน่ะไม่มีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่คืออย่างที่ลินบอกว่าทะเลทรายทุกคน มันก็จะปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะคะ อย่างมะม่วงนี่ก็คือ อืมไม่ได้กินอะมะม่วงดิบยำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย คือกินยำมะม่วงสุกประมาณนั้นนะคะ ทุกคน เออ แล้วแบบถ้ากิน มะม่วงก็จะกินแบบ แบบที่เขากินอ่ะทุกคน แบบคนเม็กซิกันกินนะคะ คือมะม่วงของเขาก็ต้องกินแบบบ้านเขาไง ถ้ากินแบบบ้านเรามันไม่อร่อยอ่ะทุกคนมันไม่ได้นะคะ มันต้องกินแบบบ้านเขา อย่างบ้านเขาก็จะกินอีกแบบหนึ่งใช่ป่ะ มะม่วงบ้านเขาก็เหมาะเหมาะสำหรับบ้านเขากินสำหรับแบบบ้านเขา มะม่วงของบ้านเรานี่คือแบบ ลินอยู่ที่นี่แล้วแบบคิดถึงผลไม้ไทยมาก บ้านเรากินดิบ เขียวดิบคือยำเอาไปยำกินเด็บแบบดิบใส่พริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยคืออร่อยมาก มะม่วงน้ำปลาหวานอะไรพูดแล้วน้ำลายไหลทุกคน แต่ที่นี่คือแบบไม่มีข้าวเหนียวมะม่วง ลินไม่ ลินมาอยู่เม็กซิโกลินไม่เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงเลย มะม่วงอย่างเงี้ยกินกินกินได้นะ แต่ว่าข้าวเหนียวอะที่นี่ไม่มี ที่เม็กซิโกเมืองที่ลินอยู่เขาคือไม่มีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็กะทิหายากมาก แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิดทุกคน ของแพงแบบขึ้นมาอีกแบบเท่านึงเลย แล้วก็หาซื้อยากมาก ตอนนี้คือลินหาซื้อกะทิยังไม่ได้เลยนะคะ หาซื้อกะทิก็ไม่มีตอนเนี้ย เออ ตอนแรกลินว่าจะเอาซื้อกะทิมาด้วยความที่อยากกินข้าวเหนียวมะม่วง แต่ข้าวเหนียวไม่มีนี่ก็เออ มีข้าวสวยเดี๋ยวทำข้าวสวยละกันอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปว่ากะทิก็ไม่มีทุกคนตอนนี้ก็คือไม่มีนะคะ มีแค่มะม่วง อ่ะลินก็ยังพอแบบ เออได้กินมะม่วงค่ะทุกคนอย่างน้อยก็ยังยังได้แบบเออหายคิดถึงไทยได้บ้างนะคะ กินมะม่วงอะไรอย่างงี้นะ แต่แบบยำก็ไม่ได้กินอย่างที่บอกยำลินก็ไม่ได้กินเลยนะทุกคนอยู่นี่นะยำมะม่วงอะไรเงี้ยก็กลายเป็นยำมะม่วงสุกไปอะไรเงี้ยมันก็รสชาติมันก็ไม่ได้อะทุกคนเออ แล้วเอามะม่วงบ้านเขามายำลินบอกเลยว่า ไม่ได้ทุกคนไม่ได้มันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่เหมือนมะม่วงบ้านเราลินถึงว่าทำไมแบบฝรั่งที่เขาไปเที่ยวไทยเขาจะชอบพวกอาหารไทยมากชอบผลไม้ชอบอะไรของไทยมากคือที่นี่มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาไปกินยำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบไปกินมะม่วงบ้านเราเขาก็ชอบมะม่วงของไทยเยอะมากเออแต่ที่นี่ก็อย่างว่าแหละเนาะมันก็ไม่มีนะลินก็เนี่ยลินก็ซื้อมาให้ทุกคนดูนะคะสองแบบมันมีแค่สองแบบนี้นะทุกคนนี่นะเห็นไหมมันก็จะต่างกันลูกหนึ่งก็จะจะอย่างงี้นะเรียวๆลูกหนึ่งก็จะกลมๆอย่างนี้นะคะมันต้องกินแบบบ้านเขาอะทุกคนเออลินปีที่แล้วลินเคยทำไปแล้วนะที่เกี่ยวกับมะม่วงนะคะ อันนั้นจะก็จะเป็นไอติมเนาะไอติมมะม่วงนะคะลินเคยทำไว้แล้วนะแล้วก็ทำแบบเป็นดอกไม้ที่นี่ก็จะมีขายนะแบบว่าทำเป็นดอกไม้ดอกไม้แล้วก็ใส่พริกเกลืออะไรเงี้ยเออก็จะมีขายนะคะ แต่ว่าลินยังไม่เห็นนะถ้าลินเห็นเดี๋ยวลินจะถ่ายให้ดูนะคะ เวลาลินออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ยังว่าช่วงนี้ทุกคนคือโควิดนะคะลินก็ไปไหนไม่ได้วันนี้ลินก็คืออยู่บ้านนะทุกคนเป็นช่วงโควิดเขายังไม่ประกาศล็อกดาวน์แต่ว่าเสาร์อาทิตย์คือเขาก็ต้องแบบหยุดทำงานให้ให้แบบว่าให้อยู่บ้านนะทุกคนหยุดหยุดเชื้ออะไรอย่างงี้นะคะ นั่นแหละก็ลินก็อยู่บ้านนะทุกคนวันนี้ก็เลยจะมากินมะม่วง แล้วก็เอามะม่วงมาฝากทุกคนอย่างนี้แหละเออเดี๋ยวลินก็จะมาปอกมะม่วงแล้วกินมะม่วงกันนะคะ ทุกคนลินจะมาเริ่มจากพันธุ์แรกนี่นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ คนที่นี่นิยมกินนะคะ คนเม็กซิกันนิยมกินนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกนี่นะคะ พันธุ์เฮเดน เฮเดนนะคะ ถ้าลินจำไม่ผิด เนี่ยแบบนี้เขานิยมนะ คือเพื่อนลินนะเวลาสั่งมะม่วงนะคะ เขาก็จะสั่งแบบนี้ทุกคน แล้วเขาก็จะกินแบบสไตล์เม็กซิกันนะทุกคน เออ เดี๋ยวลินก็จะปอกแล้วก็เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมทุกคนมันยังเขียวๆใช่ไหม เขียวๆนะคะ มันยังไม่ได้แบบเหลืองสุกนะทุกคน แต่ว่าข้างในอ่ะคือเหลืองมากแล้วนะทุกคน ลินวันนั้นนะลินซื้อมาแล้วมันสุกไปลินก็นึกว่า นึกว่าซื้อมาแบบสุกแล้วมันจะหวานไงทุกคน ไม่ใช่นะสุกแบบ กินไม่ได้เลยวันนั้นลินกินแล้วแบบโอ้เหมือนกินมะม่วงเน่าอ่ะทุกคน พันธุ์นี้นะ พันธุ์ที่แบบแก้มแดงนะคะ พันธุ์ขาย พันธุ์นี้แหละที่แบบขายดีมากนะทุกคน พันธุ์แต่พันธุ์นี้เขาไม่นิยมอ่ะลินก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ หรือเขาอาจจะไม่ชอบกินแบบสุกก็ได้หรือเปล่า หรือ หรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็คือสุกเนื้อมันก็เละแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนื้อมันก็แบบมันเละแล้วอ่ะข้างในอ่ะ โหเนื้อเละมากอะทุกคน อันนี้แบบอีกพันหนึ่งนะคะ แบบที่สองนะทุกคน ที่ลินบอกว่าหวานๆนะทุกคนที่แบบถ้ากินกับข้าวเหนียวมะม่วงนี่คือ สุดยอดเลยอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือแบบถ้าสุกมากหวานมากหอมมากเลยทุกคน แต่คนไม่ไม่นิยมกินนะคะ คนที่นี่ไม่นิยมกินแบบนี้ อืม อีกแบบหนึ่งพันหนึ่งพันนี้นะคะ หอมทุกคน อร่อยมากด้วย เนื้อมันก็ไม่เละด้วยนะ อันเนี้ยนะ พันนี้นะคะ เนื้อไม่เละด้วยนะทุกคน ขนาดมันมันสุกมากเลยนะทุกคนเนี่ย สุกมากเลยนะคะ มันว่ามันมันก็คล้ายๆอย่างบอกว่าคล้ายๆมะม่วงอกล่อง คล้ายๆมะม่วงน้ำดอกไม้ลินว่าถ้าดิบอ่ะมันจะเปรี้ยวมากเลยอ่ะ พันนี้นะทุกคน อืม เรียบร้อย อันนี้เป็นพันธุ์แบบแบบแบบแรกนะคะ แบบที่ลินบอกว่าคนเม็กซิกันนิยมกินนะทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์นี้นะ นี่นะคะ กลมๆนี่นะ อันเนี้ยเขานิยมกินแบบนี้ มะนาว ขาดมะนาวไม่ได้นะคะ คนเม็กซิกันก็เขาจะใส่มะนาว บีบมะนาวลงไป แล้วก็ มีพริกเกลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกเกลือ คือมันเป็นมะม่วงสุกที่บ้านเรากินสุกแล้วอะทุกคนเขาก็กินใส่มะนาวใส่พริกเกลือแล้วก็ใส่ซอสอันนี้เป็นซอสของเขานะคะนี่นะคะ เขานิยมกินแบบนี้ทุกคน นี่ พริกเกลือต้องใส่อีกนะมันจะไม่อร่อย แต่แต่อันนี้อะทุกคนที่ลินบอกมันอุ้ยหกหกหกแม่ อันนี้อันนี้คือที่ลินบอกว่ามันหวานใช่ป่ะ เนี่ยนะคะพันนี้นะ อันนี้นะคะลินจะไม่ใส่อะไรนะทุกคนเพราะว่าถ้าใส่มันจะไม่อร่อยนะมันจะแบบว่า อ่า ไม่รู้อ่ะลินว่ากินสุกมันอร่อยกว่านะกินแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยอร่อยกว่าแต่อันนี้คือเม็กซิกันเขากินขออนุญาตไปล้างมือก่อนได้ไหมอ่ะมาแล้ว นี่นะคะเม็กซิกันเขาก็จะกินแบบนี้ทุกคนใส่อะไรบ้างนะมะนาวพริกเกลือแล้วก็ซอสนะคะซอสเออ คือเพื่อนบ้านเราก็กินสุกได้แล้วอ่ะ อืม อืม หวานทุกคน หวาน และเปรี้ยวมะนาวแล้วก็พริกเกลือแล้วก็ซอสซอสอันนี้ใส่กับมะม่วงอร่อยวันนั้นลินกินใส่ อ่า อะไรนะเขาเรียกอะไรมันแก้วไม่อร่อยทุกคนใส่มันแก้วนะถ้าใส่มะม่วงสมมติว่ามันมีมะม่วงมันแก้วผลไม้อย่างอื่นด้วยใส่ซอสอันนี้สุดยอดเลยอร่อยจริง ใส่มะม่วงก็อร่อย ใส่มันแก้ววันนั้นไม่อร่อยทุกคน อืม อืม อร่อย โอ้ยร้อนๆแบบนี้อร่อยเนี่ยถึงถึงบอกว่ามะม่วงบ้านเขาอ่ะต้องกินแบบบ้านเขาทุกคน มะม่วงของเม็กซิกันก็ต้องกินแบบสไตล์เม็กซิกันนะคืออร่อยมันเข้ากันมากถ้ากินแบบของไทย ไม่ได้ทุกคนไม่ได้จริงๆอืม อืมอืมอร่อยจริง อร่อยอันนี้อร่อยทุกคน ขนาดเนื้อมันเขียวเมื่อกี้ที่เห็นให้ดูใช่ปะมันยังแบบมันยังสุกมากแล้วว่ะทุกคน อืม อร่อยอร่อย ช่วงนี้ช่วงมะม่วง ไปไหนมาไหนก็คือมะม่วงเต็มตลาดทุกคน เพื่อลิน คือที่ทำงานใช่ป่ะก็ต้องสั่งลินต้องสั่งผักผลไม้ทุกเช้าไงทีนี้เพื่อนลินสั่งมะม่วงทุกวันสั่งมะม่วงมากินทุกวันช่วงนี้ช่วงของมันนะคะอร่อยทุกคน อืม อืม อร่อยจริง ใส่ซอสอร่อยมาก อันนี้แบบนี้แบบนี้ลินไม่ใส่อะไรทุกคน ถ้าได้ข้าวเหนียวมะม่วงกะทินะโอ้โห อืม หวาน หอม อืม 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 อร่อยเหมือนกัน อันนี้กินแบบไม่ต้องใส่อะไรทุกคน แต่ลินว่าถ้าเม็กซิกันกินเนี่ยเขาต้องใส่แน่นอน แต่ว่า Lin ไม่เคยเห็นเขากินแบบนี้นะ เพื่อน Lin อะ Lin ไม่เคยเห็นเลยที่ทำงานนะคะ เคยเห็นแต่เขากินแบบนี้ แบบ แบบเดียว เขาอาจไม่ อาจจะไม่ชอบกินแบบ หวานๆ สุกๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ Lin ชอบนะ Lin ชอบสองแบบเลย อันนี้เนื้อ เนื้อไม่เละเลย สุกมาก สุกมากอะค่ะ อันเนี้ย เนื้อไม่เละ เนื้อดีมาก อันแต่อันนี้เนื้อเละ คือถ้าปล่อยไว้อีก ประมาณ Lin ว่าสักสามวันเนี่ยก็คือเนื้อเละแล้วอะ เนื้อข้างในคือกินแบบ ไม่ได้อะทุกคน มันเนื้อข้างในมันเป็นเส้นๆเลยนะ อันเนี้ย พันนี้นะ เนี่ย แต่อันเนี้ยคือปล่อยสุกกว่านี้คือหวานกว่านี้อีก เออ เดี๋ยวอันนี้ Lin น่าจะ รออีกสักสองสามวัน แต่อันนี้คือต้องกินเลย ไม่ได้แล้วนะคะ อร่อยทั้งสองแบบเลยทุกคน มะม่วงของเขานะ อืม ยังดีนะที่แบบยังมีมะม่วงให้กินอ่ะทุกคน ถ้ามาแล้วอยู่ไม่มีมะม่วงกินทำไง ไม่มีผลไม้กินโอ้ตาย อร่อยของแบบ แบบนี้ก็อร่อยทุกคน แบบที่ใส่พริกเกลือแล้วก็ใส่ซอสแล้วก็ใส่มะนาวนี่ก็อร่อยนะ เวลาเขาปอกขายทุกคนตามรถเข็นผลไม้แพงมากนะ เขาขายผลไม้ ก็เหมือนบ้านเราแหละที่แบบว่าเหมือนเขาปอกแล้วอะเออ แบบนั้นจะแพงนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อมาเป็นกิโลมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ไงเห็นซื้อมา พันนี้นะสองลูกน่าจะประมาณสิบห้าเปโซนี่แหละก็ประมาณลูกละแปดแปดสิบเปโซอะลูกนี้สิบเปโซ ประมาณนี้นะคะก็ประมาณลูกละสิบเปโซ ถ้าซื้อตามรถเข็น ก็ก็แพงขึ้นมาประมาณสามสิบ สามสิบบาทอะไรเงี้ยสามสิบเออสามสิบเปโซอะไรเงี้ยทุกคน ใส่ซอสอะไรของบ้านเขา บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยถึงบอกว่า มะม่วงอ่ะ ของบ้านเขาก็กินแบบบ้านเขาไงทุกคน มันถึงจะได้แบบได้รสชาติได้ความอร่อย เออเหมือนบ้านเขา ถ้ามากินแบบไทย อืม ของไทยมันก็เหมาะกินแบบไทยเอาไปยำ กินดิบมะม่วงน้ำปลาหวานเอออะไรเงี้ยชอบอร่อยเอออะไรเงี้ยบ้านเราก็ทำแบบบ้านเราอร่อย บ้านเขาก็กินแบบบ้านเขาทุกคน อันเนี้ย อืมอร่อยทุกคน ลองแบบนี้อืม อุ้ยไอติมมะม่วงเขาอร่อยนะ ปีที่แล้วที่หลินทำให้ทุกคนดูคลิปหนึ่งอะ ไอติมมะม่วงก็อร่อยนะ แล้ว ช่วงนี้มันก็ช่วงร้อนใช่ป่ะมะม่วงไอติมมะม่วงก็ ทุกร้านแหละ Lin เห็น น่าจะทุกร้าน แต่ Lin ยังไม่ได้กินเลยปีนี้ยังไม่ได้กินมะม่วง แล้วก็ยังไม่ได้กิน เออ ยังไม่ได้กินไอติมมะม่วงนะคะ Lin เนี่ยไปทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน เพราะว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดเยอะไงที่นี่นะคะ ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยได้แบบว่า แวะไหนอะทุกคน อืม วันหยุด Lin ก็ไม่ไม่ค่อยออกไปไหนนะคะ กลัวทุกคน คือมันระบาดเยอะนะคะ ที่เมืองที่ Lin อยู่นะ อืม อร่อยอะทุกคน อืม อร่อย อืม กินใส่พริกเกลืออร่อยมาก อันนี้นะ อันนี้นะลูกลูกนี้นะ กินใส่พริกเกลืออร่อยมาก ใส่ซอสใส่พริกเกลืออร่อยมากนะคะ ตามรถเข็น Lin ก็ชอบซื้อนะ ซื้อแบบมะม่วง หลายๆอย่างรวมกัน แล้วก็ใส่ซอสหลายๆแบบ ใส่พริกเกลือ ใส่ซอส ใส่มะนาว แล้วเขาก็จะมีซอสของเขาอีก อีก อีกประมาณ อย่างหนึ่งอ่ะ ถ้า Lin จำไม่ผิดนั่นแหละ เขาก็จะใส่ด้วย คืออร่อยมากรวมกันนะ อืม กินมาอยู่นี่ โอ้หลายปี กว่าจะกินเป็นแบบเขานะทุกคน กว่าจะแบบใช้เวลากินแบบเขาได้นะ คือปีแรก Lin น่าจะ ไม่กล้ากินไม่กินนะคะ กลัวแบบท้องเสียอะไรอย่างงี้ ทุกคนใส่ซอส เพราะมันใส่ซอสใส่อะไรเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็คือกินได้เหมือนเขาแล้วนะทุกคน เออ แล้วอร่อยด้วย กินได้อร่อยด้วย อืม ตอนนี้ก็คืออร่อย ต้องกินให้แบบ ต้องกินให้เป็นเหมือนเขาอะทุกคน เออ แล้วมันจะแบบ แบบเม็กซิกันอะ มันจะได้รสชาติแบบ มันมาอยู่ที่นี่ก็ต้องนะ ก็ต้องกินเหมือน เหมือนเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย สุดทุกคน อร่อย หมด นี่ก็กินแบบ แบบนี้ให้หมดเลยแบบนี้ต้องกินแบบหวาน <laughs> อันนี้ต้องกินแบบของหวานทุกคน อร่อย หวานอร่อย อุ้ยอร่อยทั้งสองแบบเลย กินให้หมด ส่วนแกนหนึ่งก็กินนะทุกคน กินหมดเลยนะ อืม แต่นี่กินให้คนดูพอแค่นี้แหละเนาะ นี่นะคะ วันนี้ก็เอามะม่วงนะสองแบบมาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆจากเม็กซิโกมาฝากทุกคนนะคะ อย่างที่ La Lin บอกว่าที่นี่คือมะม่วงมันมีแค่นี้ที่ La Lin เห็นนะ มีแค่สองแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มะม่วงดิบ ก็ยังไม่เคยกินมะม่วงดิบที่นี่เลยนะทุกคน เออ มีแต่มะม่วงเหลืองนะคะ เขียวขนาดไหนข้างในมันก็เหลืองอะทุกคน เออ นั่นแหละก็นะ ตอนนี้คือก็ได้มาฝากทุกคนสอง สองแบบสองอย่างนี้นะคะ มะม่วงนั้นในวันนี้นะคะ วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละเนาะทุกคน เอามาฝากทุกคนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตาม La Lin ไว้ด้วยนะ ว่า La Lin จะมีอะไรไปฝากทุกคนอีกนะคะ จะมี อืม ความรู้จากเม็กซิโก หรือว่าอาจจะเป็นของสิ่งของท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจากเม็กซิโกไปฝากทุกคนอีกนะคะ ฝากติดตามไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ